เงียบจนได้ยินอะไรแปลกๆ แกรก ลิลลี่หยุดทันที นั่งนิ่งข้างกระถาง เหมือนกำลังฟังเสียงจากคนที่พูดเบามาก ถ้าเป็นคนทั่วไปคงคิดว่าใบไม้โดนอะไรแทะ หรือไม่ก็ต้นไม้กำลังจะเหี่ยวแล้ว แต่ลิลลี่ไม่เดินหนี เธอขยับเข้าไปใกล้ๆ จมูกแตะเกือบถึงใบ ตาโตๆนั่นจริงจังกว่าตอนเจอขนมอีกค่ะ แล้วรู้ไหม เสียงนั้นไม่ได้มาจากใบ ไม่ได้มาจากกระถาง แต่มาจากข้างในลำต้น ในต้นไม้มีท่อนน้ำเล็กมากๆ ชื่อว่าไซเลน มันลากน้ำจากรากขึ้นไปเลี้ยงใบตลอดเวลา แต่คืนไหนอากาศแห้ง ลมแรง หรือดินเริ่มขาดน้ำ น้ำในท่อบางเส้นอาจสะดุด เหมือนหลอดดูดที่มีฟองอากาศแทรก พอฟองนั้นยุบตัว มันจะมีเสียงป๊อกเบาๆ บางทีแค่เบาพอให้รู้สึกว่าต้นไม้กำลังส่งสัญญาณ ลิลลี่เลยรดน้ำช้าๆ ไม่รีบ เหมือนกำลังช่วยให้ท่อจิ๋วๆ พวกนั้นกลับมาทำงานได้อีกครั้ง แล้วดูสิ ใบมันตั้งขึ้นนิดนึง ลิลลี่ก็ยิ้มน้อยๆ เหมือนโล่งใจ บางทีโลกไม่ได้เงียบหรอก โลกแค่พูดเบามาก แต่ลิลลี่เป็นคนที่ยอมหยุดฟัง